คันนี้ทำอะไรเปลี่ยนกากบาท
ครีมล็อกบอกเองก็เนี่ยแย่ไม่เน่ง
ก็กินลองดู
คันนี้ทำอะไรพี่
เปลี่ยน special artificial body face เปลี่ยนลูกหมาก
เปลี่ยนลูกหมาก control ครับกลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกน้ำซิ่งครับ อ่ะส่วนเจ้าสมพงษ์นี่ก็เปลี่ยนลูกหมากเฮ้ยใช่ไหม
ก็สมพงษ์อะไร
ลูกหมาก control รับจบครับ
ต่อแต้มรับจบ
เราน้อยรับจบ
ต่อแต้มกับเหล่าน้อยรับจบครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสปริงนะครับ เปลี่ยนแค่
อะไรมาแล้ว
อะไรนะวิกกี้อะไรนะผมลืมแล้วพี่แต้ม อะไรนะ
ลูกหมากไง
ลูกหมาก control เจ้าสมพงษ์ครับ ต่อแต้มรับจบ ต่อแต้มรับจบครับ เปลี่ยนหมดสองข้างนะครับ
ยี่ไม่เข้าอีกเข้าเอ้ย มือแบนี่เจี๊ยโอ้โห
จะได้เก้าลง
เอาดีๆเด้อช่างสองคนนะ
นี่มันต้อง อ้าวชิบหายละสุดแล้ว
ชิบหายไปตามอยู่โรงพนันนี่ครับ
อย่างนี้บอก
นั่นแหละ
มันอยู่อย่างนี้
เฮ้ยพี่มันอยู่อย่างนี้นี่
เห็นไหม
ใช่ อยู่อย่างนี้แท้ ไม่ดีแล้ว
นี่ไอตัวนี้มันอยู่อย่างนี้นี่มันต้องอยู่อย่างนี้ มันอยู่อย่างนี้นี่
อะไร
พี่เหลา นี่ โอ้โห
เออมันอยู่อย่างนี้เนี่ยมันอยู่ตรงๆเลยเห็นไหมฮะ
แกแกล้งพี่เหลาอ่ะ แกคนขับแกก็รู้หรือแกแกล้งอ่ะ
เอ้า
นี่เมียนติดมือแต่เบอร์22
นี่ดี
ล็อกเลยจะไปบันสูงกันล็อก
แน่นแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่
มือตีว่ะ
ปกติไปรอบบ้านอ่ะ
เมียนตี ละแม่เจ
เจ็บทเวียด้วยนี่ ดิเจ็บทเวียเลยแต่แกเราอ้วก็เห็นได้กันไงเลย อุ้ย
เฮ้ยหัก
ใช่ อันนี้
นี่ต้องเข้า อย่างนี้
เอออันนี้ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวพี่
เอ๊ ที่กดแตรอยู่ฝั่งนี้นี่เห็นไหม
ฝั่งขวา
ไม่ใช่อันนี้แหละฝั่งขวา
อันเนี้ยอยู่ฝั่งนี้อันนี้อยู่ฝั่งนู้น
แต่อันเนี้ยตัวงอเนี่ยมันมาอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะอยู่คู่กันอย่างนี้แหละ
ผมใส่ยังไง
ต่อแต้มรับจบครับ
เอานั่นแหละพี่เรา อะไรหรอ
จังไรสรบหมดจังไรสรบ ยอมทีมงานนี่
ยอมเลยไง
เดี๋ยวต้องไปดู
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเฮีย อะไรวะตกใจหมดรู้อ่ะ ผมอ่ะไม่ได้บ้าจี้แล้วแต่ เมื่อวัยรุ่นหรอกนะ
ผมคิดแต่ผมคิดตกใจ
แต่ถ้าตกใจปุ๊บตกใจเลย ถ้ามันเงียบอยู่ดีเงียบปุ๊บ เสียงดังเนี่ย
ต้องขันให้แน่นเลยใช่ไหมพี่
อ๋อ
ต้องให้แน่นสิกลับไปก็โทนหลุด <laughs> บักแต้ว
ขับไป control หลุดตกข้างทางทำไงอ่ะโอ้อันนั้นมันลูกหมากนะวะ
อันนี้สวิตช์อะไร อันนี้สวิตช์อะไร
เปิดไฟ
อันนี้สวิตช์เทอร์โบ เปิดไฟสวิตช์เปิดไฟแหละแต่ไฟมันไม่มีให้เปิด
เขาขับยากไหมไม่ควร
ไม่รู้ผมขับ
โทรศัพท์พี่แต้มมันดังอยู่
ผมไม่รู้ผมขับไม่เป็น
ความ
ผมขับเป็นแต่11ผมขับเป็น40
ผมเจอ40 รุม 1ผมยังไม่คุยเลยใช่ไหม ไอสารพัดแค่6 รุม 1จิ๊บจิ๊บใช่ไหมพี่แต้ม พี่แต้มเป็นคนพูดด้วยผมไม่ได้พูด
มึงเออให้ดราม่ามาอยู่กับผมนี่แหละนะ
<laughs> หยอกหยอก
เออสวัสดีวะนี่ คือยูทาซิ
มัน
มันไปได้ไม่สุดเนาะมันต้องคลาย
ไม่มันต้องคลายตัวนี้เลย
แต่
มันตอกไม่ออกเลยอ่ะพี่
อยู่อย่างนี้แหละ
น็อตไหม
ใช่แล้วนี่ใช่ไหม
หุบเข้านิดนึงอย่างนี้แหละ
โทรมาทำไมโตไม่รู้จักคนทำงานไม่โต
งั้นเอาออกมาจัดการไอ้น็อตนี่ก่อนสิ <laughs> มันเป็นยัง
เออเอาไปเนี่ยน็อตนี่มันตายแล้วไง
ใครทำมึงตายอ่ะ
ทีมงานสายหลอนครับ
โอ้ น็อตสวรรคต
<laughs> อะไรนะ เอาแหวนเลยพี่เราตอกตักเลยเอาแหวนใส่เราตอกเลย
ไม่ใช่มันไอ้นั่นหรอก เส้นนี้มันกิน <laughs> แต่มาชอบเปิดประตู
เอากุญแจเอากุญแจกับเนี้ยกุญแจเนี้ยกุญแจ เอาอันเนี้ยเอาเขาเรียกอะไรวะ อันเนี้ยตอก
มันจะไปเลยมันเต็ม
ไปเดี๋ยวผมจับแกนไว้ให้ ตอกปึ๊กมันก็ไปแล้ว
ฮะ โอ้ย เขาให้เอาตรงนี้ตีที่จริง <laughs> เอาผิดข้าง
ตีแบบไป
เออได้แล้วได้แล้ว เออนั่นนะ เร่ง
นี่เอาคลิปล็อกกับไอเต้มาจับ
เอาคิมล็อก
เอา22ให้ผมคืนกับป้าหนึ่ง
จับมือได้สิ
พี่จับตรงนี้นี่
ไม่เอาเนี่ยไว้อย่างงี้แหละเพื่อได้ตั้งมันได้ขันมันฟืด เออเชื่อค่อยเนี่ย เพื่อได้ขันน็อตเอา
เมื่อกี้แค่เอามือผมกำแค่นี้ไม่ต้องใช้คีมล็อกหรอกตอนที่พากันถอดเห็นแล้วทรมาน
เนี่ยเอามันนี่เอามันนี่ไป
ไม่
เอาแจไป22มา
อย่าเพลินล่ะแล้วปัก
ปากแตก
เฉียบ
เฉียบ
เจ็ดโบรวะ นี่
ฮุบเออนั่นแหละฮุบก็ไปข้างในอย่างนั้นแหละ
ประมาณนี้แหละนี่
เออไม่มันเกิน
<laughs> คันลงอีก
ยกดีๆอ่ะ ใช้กันแล้วอันนี้ใส่ของกู เออ เอาคีมล็อกมาทำอะไรนี่
จับไว้ทำไมไม่รู้
เดี๋ยว
ให้ตายสิโรบิน
ดึงมานะพี่มันเข้าเยอะเกินละ
เดี๋ยวมาเด้อ
ไปไหนตัว
เอาเจไปเก็บ
เสร็จแล้วพี่เราไปพร้อมกัน
เอาก็เอามาเอาไป แล้วเราก็
เออ คุยแมง
พูดไม่พอไอ้ FC
ถ้า FC อยู่คนเดียวมีใครบ้างที่แบบว่าโดนอะไรทับขาตัวเองก็ โอ๊ยเจ็บจังเลยอะทับทำไมเจ็บจังเลยอะครับแบบอยู่คนเดียวเงี้ยทำไมเจ็บจังเลยอะครับโอ๊ยคุณเท้าเลือดไหลไหมครับ มันไม่ใช่หรอกพี่อันนี้มันตกใจ
เนี่ยของผมเท่านี้เลย
อันนี้มันเจ็บเนาะ
ของผมเท่านี้นะ
ไหน
เท่าเอง
ของผมยัดรูนี่ยังแบบคิดแล้วคิดอีกเลยนี่ ว่าจะรู้สึกไหม
แก้วเจ้าสมพงษ์ครับเปลี่ยนลูกหมาก control เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ โดยช่างแต้มรับจบครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับคลิปหน้าครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บกรู